ครับผมวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องพัสดุดูนะครับได้สั่ง แมงกะพรุนหัวกระสุนนะครับมาเรามาดูกันว่า เป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าแพงนักหนาแต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ดูหน้าเลยนะฮะดูหน้านะ แต่เขาบอกว่าต้องล้างหลายๆน้ำนะเขาบอกว่ามันเค็มนะผมจะลองดูว่ายังไงผมจะมาทำกินนะครับวันนี้ ถุงนี้นะครับนี่ฮะ หัวกระสุนนะครับแมงกะพรุนหัวกระสุน นี่เลย สั่งตรงเลยนี่นี่ นะครับผมก็จะนำไปต้มแล้วก็กินกับ นี่มีนี่วะไม่มีซีฟู้ดเดี๋ยวซื้อเป็น น้ำพริกเป็นแบบว่าซีฟู้ดด้วยแล้วก็ ลองทำเองด้วยลองดูนะครับผมจะลอง ถุงนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ นี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับแมงกะพรุนหัวกระสุนเดี๋ยวไปลองดูกันครับไป ครับผมนี่ก็วันที่สี่แล้วนะครับผมได้ล้างแมงกะพรุนไว้เป็นแมงกะพรุนหัวกระสุนนะครับ ล้างแมงกะพรุนแล้วก็นี่จะนำมาต้มอีกนะครับผมต้มไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็เอาไว้สี่วันแล้วก็กลับต่างจังหวัดลืมเลยเดี๋ยวมาต้มเนี่ยจะไม่ได้กินวันนี้นะครับนะเดี๋ยวมาต้มอีกทีนะครับเราจะต้ม ให้ สุกแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวรอเลย แล้วต้มแล้วก็รอ น้ำจิ้มซีฟู้ดจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับวันนี้ โอเค นี่นะครับพอร้อนแล้วนะครับน้ำร้อนแล้วนะครับเนี่ยมันจะตัวแข็งนะครับแข็งโป๊กเลยนี่ฮะ เด้งดึงๆเลยครับนี่ครับ ต่างกับตอนที่เอาลงมากเลยนะครับนี่ นี่ครับโอเค มาครับในที่สุดก็ได้ ลองดูสักทีนะครับนี่ครับแมงกะพรุนหัวกระสุนนะครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวจะได้กินกันก็วันนี้นี่ครับเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดมาที่ผมน้ำจิ้มซีฟู้ดเทราดเลยนะ ที่ผมอาจจะต้มนานนะมันเลยตัวเล็กลงตอนปกติได้มาตัวใหญ่ไปเลยตอนนี้อาจจะต้มนานแล้วมาลองดูมันจะกรอบเหมือนนี่หรือเปล่า ขอใช้มือเลยนะ นี่เลยนะ อืม นี่กิน กรอบจริง กรึบๆเลยเนี่ยอะไรนะ จิ้มราดเลย เฮ้ย ขออนุญาตใช้มือกัน อือหือ อือหือมันอย่างนั้น กรอบอร่อยไม่เค็มเพราะว่าผมต้มตั้งสี่วันล้างสี่วันไม่ใช่ต้มสี่วันล้างสี่วันแล้วต้มไปรอบหนึ่งนี่รอบนี้ต้มรอบที่สองก็คือกินนั่นแหละ อีกรอบ ฟังเสียงฟังเสียงเข้าไปใกล้ฟังเสียงหน่อย อือหือ สุดยอด อร่อยครับ